มา มา มาแรงต่อทองผีเสื้อมดแดงทะเลาะกับยุงเจ้าพวกแมลงมีหกขาเจ้าพวกแมลงมีหกขาหนูหนูจงจำให้ดีจงจำให้ดี มา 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 มาแรงต่อแต่และพึ่งคิดถึงเจ้าด้วงกว่าใครเจ้าพวกแมลงมีหกขาเจ้าพวกแมลงมีหกขาหนูหนูจงจำให้ดีจงจำให้ดี สวัสดีครับผมเต่าทองครับผมมดผมยุงครับหนูผึ้งค่ะผมต่อครับส่วนผมตั๊กแตนจอมกระโดดหนูแมลงปอค่ะ หนูผีเสื้อแสนสวยค่ะผมด้วงสุดหล่อครับพวกเรามีขาหกขาครับ มา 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 มาแรงต่อทองผีเสื้อมดแดงทะเลาะกับยุงเจ้าพวกแมลงมีหกขาเจ้าพวกแมลงมีหกขาหนูหนูจงจำให้ดีจงจำให้ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของครูนุ้ยทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูนุ้ยกับห้องเรียนออนไลน์อีกครั้งแล้วนะคะ กับหน่วยการเรียนรู้ที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ โลกของแมลง วันนี้เราจะเรียนเรื่อง ชื่อของแมลงค่ะ ชื่อของแมลง แล้วเจ้าตัวแมลงเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยค่ะเด็กๆ ไปกันเลย
เรามารู้จักแมลงกันนะคะเด็กๆ แมลงมีหลายชนิด หลายประเภท แต่ละประเภทมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไป แมลงแต่ละชนิดมีรูปร่างไม่เหมือนกันนะคะ เมื่อมีร่างกายที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้ว แมลงจะแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันก็คือ ส่วนหัว ส่วนอก และก็ส่วนท้อง แล้วแมลงก็ยังมีหกขาด้วยนะคะเด็กๆ และจะมีชื่อว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ผึ้งค่ะ ผึ้งเป็นแมลงชนิดหนึ่งที่มีปีกใสสองคู่ ชอบดูดของหวาน หรือน้ำหวานจากดอกไม้ ลำตัวจะมีขนปกคลุมอยู่นะคะ และชอบอยู่รวมกันเป็นจำนวนมากค่ะ ผีเสื้อ เป็นแมลงที่มีปีกขนาดใหญ่และมีลายหลากสีตามสายพันธุ์ ชอบดูดน้ำหวานจากดอกไม้ มดเป็นแมลงที่อยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก บนสันหลังของมดจะเป็นป้องนะคะ และชอบกินของหวาน ยุงเป็นแมลงที่มีปีกหนึ่งคู่ ที่ปีกจะมีเกล็ด แล้วก็หนวดยาว ปากของยุงจะแหลม มีไว้เพื่อเจาะและดูดค่ะ เด็กๆก็คงจะรู้จักแมลงทั้งสี่ตัวนี้ไปแล้วใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ ทั้งผึ้ง ผีเสื้อ มดและก็ยุงนะคะ อย่าลืมนะคะเด็กๆ แมลงมีหกขานะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราไปชมคลิปกันมาแล้ว เด็กๆรู้จักแมลงแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาทบทวนโดยการตอบคำถามครูนุ้ยกันนะคะ ว่าเด็กๆจะตอบได้ไหม ว่ามีแมลงชื่อว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปตอบคำถามกันเลยค่ะเด็กๆ ไปกันเลย
แมลงมีหลายอย่างและแตกต่างตามชนิด บ้างใหญ่ บ้างตัวนิด ทุกชนิดมีหกขา ลำตัวนั้นเป็นป้อง มีทั้งท้องและตา ปีกแข็ง ขานำพา เกษตรหนาเดือดร้อนกัน เรามาทายชื่อแมลงกันนะคะเด็กๆ ตัวอะไรเอ่ย ชื่อน่ากลัว ตัวน่ารัก ถูกต้องค่ะเด็กๆ ผีเสื้อนั่นเอง ต่อไปนะคะ สัตว์อะไร ใครรู้ว่าทำของหวานเก่งนัก เป็นที่ประจักษ์ทั่ว เจ้าแมลงนี้หนา มาเร็วไว เก่งมากค่ะเด็กๆ ผึ้งนั่นเอง ต่อไปนะคะเด็กๆ สัตว์อะไร บนสันหลังเป็นป้อง ชอบกินของหวานคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ นั่นก็คือมดนั่นเอง สัตว์อะไรมีปีกหนึ่งคู่ มีหนวดยาว มีปากแหลมไว้เจาะดูด เก่งมากค่ะ นั่นก็คือยุงนั่นเอง
ค่ะหลังจากที่เราตอบคำถามกันมาแล้ว ต่อไปครูนุ้ยจะพาเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนำกลับมาส่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ วันนี้ครูนุ้ยมีแบบฝึกหัดอะไรให้เด็กๆทำไปกันค่ะ
และพยัญชนะที่เด็กๆเห็นอยู่นี่นะคะ นั่นก็คือตัว for fun นั่นเองค่ะ เด็กๆออกเสียงพร้อมคุณครูสิคะ for fun เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเราไปฝึกเขียน for fun กันนะคะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆก่อนจบคลิปทุกครั้งนะคะ คุณนุ้ยจะบอกเด็กๆเสมอนะคะว่าให้เด็กๆสวมแมสนะคะล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างนะคะถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเรากลับมาเจอกันในห้องเรียนของเรานะคะเด็กๆสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ